สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน พุธที่ สอง ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้ Fear and Greed Index สี่สิบสอง จากเมื่อวานนี้ ห้าสิบ กับบรรยากาศของหลายเรื่องที่เกิดขึ้น ทั้งข่าวความตึงเครียดในตะวันออกกลาง ข่าวในเรื่องของการดีเบตรองหรือผู้ชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา แล้วก็ข่าวท่าเรือในสหรัฐอเมริกา ตอนนี้การประท้วงท่าเรือเกิดขึ้นแล้วนะครับ มาพูดถึงวิกฤตท่าเรือสหรัฐอเมริกาก่อน คนที่เป็นขาประจำช่องนี้จะทราบดี เราพูด สองสาม อี พี แล้วว่า ถ้าตกลงกันไม่ได้ ท่าเรือสหรัฐอเมริกาจะปิด นะครับ ในฝั่งของ East Coast ในฝั่ง ตั้งแต่รัฐเท็กซัสไปถึงรัฐเมน สามสิบหก ท่าเรือนะครับ ผลปรากฏว่าอะไร เขาตกลงกันไม่ได้ โดยเฉพาะในเรื่องของค่าแรง นะ ผู้นำแรงงานออกมาพูดออกมาใช้คำว่า ผมไม่เล่นเกมละ นะพอเขาพูดเสร็จ เที่ยงคืนหนึ่งนาทีของวันที่หนึ่งตุลาคม คนงานท่าเรือเดินออกจากท่าเรือเพื่อนๆ นึกภาพ สามสิบหก ท่าเรือจากเท็กซัสไปยันรัฐเมนเนี่ย ทั้งฝั่ง East Coast ฝั่งที่เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าอุปโภคบริโภคที่เข้ามาสหรัฐอเมริกาเนี่ย ตอนนี้ถูกปิดหมดแล้ว นะครับ แล้วถ้าใครจำได้ผู้นำแรงงานเคยพูดว่าอะไร เขาบอกว่าสัปดาห์แรกมันจะเป็นแค่ข่าวดัง นะมันจะเป็นข่าวอุ้ยท่าเรือสหรัฐอเมริกาหลายจุดถูกปิด แต่สัปดาห์ที่สองเนี่ย เราจะเห็นผลกระทบ รถจะไม่มีขาย เพราะรถติดอยู่ที่ท่าเรือ ห้างสรรพสินค้าจะไม่มีสินค้า เพราะอะไรทุกอย่างในสหรัฐอเมริกายกเว้นคนอเมริกัน Made in China แทบจะทุกอย่างมาจากประเทศจีน นะ และ ไซต์ก่อสร้างอุปกรณ์ก่อสร้างตะปู อิฐหินปูนทรายที่ติดอยู่ท่าเรือเข้ามาไม่ได้ส่งผลให้ไซต์ก่อสร้าง ก็อาจจะต้องปิดไซต์ไป ช็อกโกแลตกาแฟสินค้าต่างๆที่เข้ามาไม่ได้เนี่ย มันจะส่งผลให้ ราคาข้าวของแพงขึ้น เฟดจะรับมือยังไงกับวิกฤต inflation ในระยะสั้น ตรงนี้ต้องจับตา นะครับ ข่าวนี้เราลุ้นอย่างเดียวว่า สัปดาห์หน้าหรือเดือนหน้าเขาเคลียร์กันจบหรือเร็วกว่านั้นนะเพราะถ้าเคลียร์กันไม่จบเนี่ยเพื่อนๆ ผมบอกได้เลยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ นะของที่ตอนนี้ เข้ามาในท่าเรือที่มันค้างไว้แล้วมันออกไม่ได้เนี่ยถึงแม้เขาจะตกลงกันได้สัปดาห์หน้าทุกอย่างมันต้องเคลียร์ นะเพราะนั้นจับตาข่าวนี้ให้ดีนะครับถ้ามีอะไรผมจะมาอัปเดตแน่นอน ส่วนใครที่ตามข่าวต่างประเทศน่าจะเห็นข่าววิกฤตตะวันออกกลางตอนนี้ถูกยกระดับมาเป็นจุดที่น่ากลัวแล้วนะอิสราเอล โจมตีหรืออิสราเอลเนี่ยสังหารผู้นำเฮสโบลานะ แล้วก็มีการโจมตีเลบานอนด้วยอะไรด้วยนะครับตอนหลังทางอิหร่านก็เอาคืนโจมตีอิสราเอล เมื่อคืนนี้อิสราเอลบอก เราจะ assess damage เราจะสำรวจว่ามีผลกระทบเราได้รับผลกระทบเท่าไหร่ ก่อนที่เราจะเอาคืนก่อนที่เราจะล้างแค้น สลับไปแล้วก็สลับมานะครับ คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาตามที่เพิ่งเข้ามาเริ่มลงทุนเนี่ยต้องเข้าใจว่า ข่าวนี้อาจจะทำให้ตลาดแดงเดือด นะก่อนหน้านี้เรา คนที่ลงทุนหุ้นลงทุนคริปโตเนี่ยเรารอ Uptober นะแต่ผลปรากฏ ไอ้สิ่งที่มัน up ก็คือจรวด up อยู่ในอากาศนะครับ ทั้งนี้อย่าให้ข่าวแบบนี้ทำให้เราตกใจกลัว โดยเฉพาะคนที่ลงทุนระยะยาวนะคนใหม่อาจจะตกใจนะครับ ตะวันออกกลางถ้าเราถามคุณปู่เราเขาก็บอกว่ารบกันมานานแล้ว คุณพ่อเราก็บอกรบกันมานานแล้ว เขารบกันตั้งแต่สมัยขี่อูฐไปทำงาน จนทุกวันนี้ขี่เทสลาไปทำงานก็ยังรบกันอยู่ เพราะนั้นรุ่นหลานเราเขาก็น่าจะรบกันอยู่นะระยะกลางระยะยาวเนี่ยไม่ต้องห่วงนะแต่ระยะสั้นอาจจะมีความผันผวน นะครับ และนี่นะครับทาง Polymarket เนี่ยมองว่า แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ตลาดคาดการณ์ว่า อิสราเอลจะ invade เลบานอนหรือจะบุกเลบานอนก่อนพฤศจิกายน เพราะฉะนั้นตามเรื่องนี้ให้ดี นะครับ ทีนี้มาพูดถึงการดีเบตนะวันนี้มันมีการดีเบต ผู้ชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา คุณเจดีเวนส์ฝั่งของโดนัลด์ทรัมป์ คุณทิมวอลส์ฝั่งของคามาลาแฮร์ริสนะครับ ซึ่งดีเบตครั้งนี้ถามว่าสำคัญไหมสำคัญ แต่ไม่สำคัญเท่าคามาลากับทรัมป์ดีเบต ตรงเนี้ยมันไม่ได้ impact กับคะแนนเสียงเท่าไหร่นะคนที่เลือกคามาลาไม่มีทางเปลี่ยนใจอยู่แล้ว คนที่เลือกทรัมป์ต่อให้เจดีเวนส์ขึ้นมาสะดุดเวทียังไงก็เลือกทรัมป์นะครับ หน้าที่สำคัญของสองคนนี้กฎมนเทียนบานเนี่ยเพื่อนๆ การดีเบตรองประธานาธิบดีคือการปกป้องหน้าตาของคนที่สมัครแข่งขันชิงตำแหน่งประธานาธิบดี นะและดีเบตในค่ำคืนนี้หรือเช้านี้เวลาไทยเนี่ย ทั้งสองคนก็แน่นอนเถียงกันบนแพลตฟอร์มบนนโยบายของคามาลากับนโยบายของท รัมป์
In the last four years, in the last forty years.
ทั้งในเรื่องของ เศรษฐกิจในเรื่องปัญหาชายแดน เม็กซิโกอเมริกาปัญหา healthcare อะไรต่อมีอะไรเนี่ย
Now, I'm really proud, especially given that I was raised by two lifelong blue-collar Democrats, to have the endorsement of Bobby Kennedy Junior and Tulsi Gabbard,
แต่ถ้าให้ผมสรุปบรรยากาศ ถ้าให้ผม สรุปอารมณ์ของ ดีเบตเนี่ยเพื่อนๆดีเบตวันนี้ถือเป็นดีเบตที่
lifelong leaders in the Democratic coalition. Of course, they don't agree with me and Donald Trump on every issue.
มีคลาส มาก นะมี คลาสมากที่สุด
We don't
มีสปิริตของนักการเมืองมากที่สุด ตั้งแต่ ยุคโอบามากับ จอห์นแมคเคนดีเบตกัน
Here, and I'm I'm sympathetic to Mississippi Mountains, and I think I
ทีนี้ตอนสรุปดีเบตเนี่ย คุณทิมวอลส์แกบอ กว่า
with uh, with the Senate.
ถ้า
But there's
Me, me too, man.
ผมพูดอะไรผิด
one,
ถ้าผมปล่อยไก่
there's one that, but this this one is troubling to me, and I say that because I, I think we need to tell the story.
ไปเนี่ย ผมก็ ขอโทษด้วย นะครับ คือคุณทิม วอลส์เนี่ย แกปล่อย ไก่สองสามครั้งแกสลับ
Donald Trump refused to acknowledge this, and the fact is, is that I don't think you can be the frog in the pot and let the boiling water go up.
คำว่าอิหร่านอิสราเอล คือเหมือนกับ ตื่นเต้น พูดผิด
He was very clear.
นะ พอทิมวอลส์พูดอย่างนั้นเสร็จ
I mean, he lost this election, and he said again,
เจ ดีเวนส์บอกว่า me too man เฮ้ยผมก็เหมือนกันนะคือเขาไม่ปล่อยให้
a hundred forty
ทิมวอลส์เขินคนเดียว นะครับ และเช่นกันตอนที่ เจ ดี เวนส์ปิดดีเบตเนี่ยเขาบอกว่า หลังดีเบตเราจะจับมือกัน และในช่วงเลือกตั้งเนี่ยนะถ้าผลเลือกตั้งมันออกมาว่า คุณทิมวอลส์ได้เป็นรองประธานาธิบดี ผมก็ดีใจด้วย ผมอยากชนะนะ แต่ผมก็ดีใจด้วยถ้าคุณได้ และผมก็จะภาวนาให้คุณ และถ้ามีอะไรให้ช่วยเนี่ย ผมก็พร้อมที่จะช่วย
We are gonna shake hands after this debate and after this election. And of course, I hope that we win, and I think we're gonna win. But if Tim Walz is the next vice president, he'll have my prayers, he'll have my best wishes, and he'll have my help whenever he, he, he wants it.
นะครับ คือเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยเพื่อนๆ มันเห็นได้ชัดว่า สองคนนี้นะเพื่อนๆที่ดูดีเบตเนี่ย คนที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยคอมเมนต์เข้ามา รู้สึกไหมว่า สองคนนี้เวลาเถียงกันเนี่ย มันกริยาท่าทางสายตาเนี่ยเห็นได้ชัดว่า เจ ดี Vance ก็ไม่ได้เห็นด้วยกับนโยบายของทรัมป์ไปซะทุกอย่างนะทิมวอลส์เวลา เจ ดี Vance โจมตีคามาลาแฮร์ริสทิมวอลส์ก็ออกอาการเหมือนกับว่า อัวก็ไม่เห็นด้วยแต่พูดไม่ได้อะนะเพราะสมัครมาเป็นรองประธานาธิบดี หรือถูกเลือกมาเป็นรองประธานาธิบดี นะครับ และสองคนนี้เพื่อนๆเหนือสิ่งอื่นใดสองคนนี้เป็นทหารนะเป็นทหารที่มีอะไรคล้ายกัน เจ ดี Vance เป็นนาวิกโยธิน ใช้คำว่าเป็นเด็กบ้านนอกก็ได้ เกิดที่โอไฮโอนะ ส่วนทิมวอลส์เกิดที่นีบราสกาเป็นทหารบก นะครับ หรือเป็นอดีตทั้งคู่นะครับ ในขณะที่โดนัลด์ทรัมป์กับคามาลาแฮร์ริสเนี่ยเวลาฟังเขาดีเบตเนี่ย คือถ้าเราฟังภาษาอังกฤษออกแต่เราไม่ได้สนใจการเมืองสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันจะได้อารมณ์เหมือนกับ ทนายความหรืออัยการเถียงกับนักธุรกิจ แต่ระหว่างทิมวอลส์กับเจ ดี Vance เนี่ย มันเห็นได้ชัดว่าสองคนนี้ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า patriotic ความรักชาติมันมันแสดงในสายตามันแสดงในท่าทาง สองคนนี้มีอะไรคล้ายๆกันมาจาก demographic เดียวกัน นะถ้าเทียบกับทรัมป์โตที่นิวยอร์กคามาลาโตที่แคลิฟอร์เนียเนี่ย มันสองคนนี้มันมีหลายอย่างที่เขาเวลาพูดเนี่ยเขาให้เกียรติกันมากนะและถึงแม้เขาจะมีมุมมองที่ต่างกันเนี่ย ต้องยอมรับว่าสปิริตของนักการเมือง วันนี้เราได้เห็นเป็นครั้งแรกในรอบหลายๆปีในรอบสิบปี นะครับ ก็เพื่อนๆทางบ้านคนที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบคิดว่าใครชนะคิดว่า เจ ดี Vance พูดดีไหมคิดว่าทิมวอลส์พลาดเยอะไปไหม คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามาวันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัยดูต่อไปครับผม
เลิกเล่นเถอะครับหวยโอกาสถูกรางวัลใหญ่น้อยมาก
อ่าฮะ
แล้วเวลาคุณถูกสองตัวสามตัวงวดหน้าคุณก็คืนเขาหมด เก็บเงินไว้ทำประโยชน์ดีกว่านะ ถูกต้องแทงงวดหนึ่งห้าร้อยพันหนึ่งบางคนเล่นเป็นหมื่น เอาเงินไปซื้อกะปิน้ำปลาเอามาฝากประจำฝากกองทุนดีกว่า อย่างนี้สมมติงวดหน้าเพื่อนไลน์เลขเด็ดมาทำไงอะพี่ เลขเด็ดอาจารย์ดังนะเจ็ดงวดติดครับพี่แม่นมาก ถ้าถูกต้องแบ่งเงินไปทำบุญ